ลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันที่19อังคารที่19พฤษภาคมพุทธศักราช2563มื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึ่งศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ถึงอย่างไรก็ตาม พวกเข้าเกิดมาในผืนแผ่นดินไทย หลวงพ่อเกิดมาอายุถึงขนาดนี้ก็เห็น ความเป็นเปลี่ยนแปลง โลก มากมาย ยิ่งโลกคู่มือในยิ่งแคบ ทำไมจะว่าแคบเพราะว่าสื่อต่างๆที่เขา ถ่ายมาให้เบิ่งให้ชม เบิ่งนะโอ้โลกเนี่ยบ่น่าอยู่ ต่อไปภายภาคหน้าจักจะมันจะเกิดกับภัยกับดินแดนตรงไหน บางที่ก็เกิดตรงนั้นน้ำท่วมแผ่นดินไหวพายุ มีมากมาย อยู่ในโลก แต่เราสรุปแล้วก็คือภัยธรรมชาติ เพราะภัยธรรมชาติยังพอแล้วอีก ยังโรคภัยไข้เจ็บอีก บ่รู้ว่าโรคไหนต่อโรคไหนถ้าหากว่า มนุษย์ของเฮาเนี่ย เกิดมาหลายๆมันหลาย พอหลายเขามากก็ตายห่าแล้วป่ะเนี่ย คือกันกับไก่กับสัตว์ทั้งหลายนะ พวกสัตว์ทั้งหลายเขามันหลายๆขึ้นมาแล้วกัน แพร่พันธุ์หลายๆแล้วก็ตายห่า หากินหาลง มนุษย์ของเฮาก็ มันก็เขาอีหลอบนั่นแหละ เพราะมันค้นมาหลายๆกันนะ เอาไวรัสนะไวรัสลงนะบัดนี้ พอไวรัสลงกัน ตายกันเป็นระเนระนาด แต่มนุษย์ของเฮาก็ฉลาด ก็พยายามป้องกันไวรัสแต่ถึงอย่างนั้น ยังไงก็ตามนะ ไวรัสก็ฉลาดกว่าคนอีกคือกัน เพราะในสุดกันนะ ไล่กันบ่ท่าน นำกันบ่ท่าน สรุปแล้วก็คือ อันนั้นก็คือ มันชั่วคราว มันชั่วคราว ที่ถาวรประจำแท้ๆก็คือคนเกิดมาต้องตายทุกคนนะจุดนี้นะ ถึงจะไม่ฉลาดเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องขนาดไหนก็ตาม บ่มีผู้ใด หลอดพ้นไปได้เรื่องมรณะภัย จุดนี้ที่พระพุทธเจ้าเพิ่น ไข้ควรทบทวนเมืองแล้ว หาความสุขบ่ได้ พอเห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย จะแก้ไขจังได เพราะนั้นพระองค์จึงได้หนีออกจากเวียงว่าง กลางคืนเลยบอแยแสในความสุข ในพระบรมวงศานุวงศ์ บ่ได้ หวังความสุขในเวียงว่าง พอเห็นคนทั้งหลาย แตะกอนก็มีความสุข ในการเป็นอยู่ ในปราสาทสามฤดูกาล แต่พอมากบารมีของเพิ่นแก่กล้าแล้ว มองเห็นคนทั้งหลายคนนอนเกินกาดทั้งหลายก็เหมือนปลาชา เหมือนปลาชาที่ คนตายเกินกาดกัน อันนี้ก็คือบารมีของเพิ่นเขามาถึงแล้วเกิดความเบื่อหน่ายในจิตใจ จากนั้นพระองค์จึงได้เสียสละ แบบบอแยแสเลยล่ะ เธอจะหาทางพ้นทุกข์ จะหาความสุขใดที่ไหน ถึงจะมีกินเขาแสบนอนหลับ <coughs> มีสามีภรรยามีลูกมีหลานมียศถาบรรดาศักดิ์ สูงส่งขนาดไหนแต่อนาคต ความตาย คอยเฮาอยู่ ทุกคน จะหาความสุขใดที่ไหนอันนี้ก็คือ เป็นแนวแถวของพุทธะที่พระพุทธเจ้าท่านเตือนแล้วย้ำอีกว่าให้ระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้งนะ เพิ่นเป็นอย่างให้ระลึกถึงความตายเพราะบ่ให้พวกเฮาลืมเจ้าของหลงเจ้าของ คิดว่าเจ้าของนี่เป็นภูมิ ยศใหญ่บารมีใหญ่ กว้างขวาง เป็นที่รู้จักมักคุ้นกับคู่คนทั้งหลาย เนี่ย คาเนี่ยแหละเป็นใหญ่ได้ตองอู่นะ ให้คายบ่ลืมเจ้าของแต่อีกสักมันมือหนึ่ง พอพญามัจจุราชมาบีบพ่อนะตาเหลือกนะ หมดความคิดหมดความแนวสีเว่า ยาง ตามหลังพญามัจจุราชต่อยๆไปเลยล่ะ นี่แหละ อันนี้ก็คือเฮาต้องได้คิดไว้ในใจอยู่เสมอ แต่หลักของพุทธศาสนาเนี่ยในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ถึงว่าตายแล้วสูญนั่นเฮาก็บ่ต้องคิดหยังมากนะ บ่ต้องคิดหยังหลาย เพราะเหตุใดเพราะตายแล้วสูญตายแล้ว มัดมิดจีรีจอยลอย บ่มีงอกมีเงยต่อไปภายภาคหน้า อันนั้นเฮาก็บ่ได้คิดแต่ว่าตายแล้วเกิดเนี่ยอันนี้เราต้องได้ศึกษาแล้วนะ ถึงเฮาจะเชื่อหรือบ่เชื่อก็ตาม ต้องศึกษาบางแนวทาง แนวทางเป็นไปได้อย่าปฏิเสธนะ อย่าปฏิเสธ อย่างแตะกอนสมัยแตะกอน ท่านคือกฤษบอกว่าจะเฮ็ดน้ำ เอาน้ำมาเป็นน้ำมัน พวกเราหัวเราะเยาะเย้ย แต่คู่มือเนี่ยเป็นไปได้เริ่มเป็นไปได้แล้ว เอาน้ำมาเป็นออกซิเจน แล้วก็เติมน้ำมัน โดยออกซิเจน เนี่ยอันนี้ก็คือความเป็นไปได้ เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยต้องศึกษาสรุปแล้ว แต่อย่าเฝ้าเชื่ออย่างก็ตามอย่าเฝ้าเชื่อ ขั้นว่าเชื่อคำนี้นั้น โง่ เฮาต้องตั้งความสังเกตตั้งความสงสัยไว้ในจิตใจของเฮา มันแม่นพอในเรื่องนี้ ต้องศึกษาให้ละเอียดทีถ้วน จึงเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้านะ ขั้นบ่ศึกษาให้ทีถ้วนเขาบอกยังกระจูงใจไปจูงจมูกไปนั่ม ยัง บอกว่า จะไปศึกษาวิชานั้นนะ วิชานี้นะ แต่เฮาวิชาได้แต่เฮาต้องเบิ่งต้องมาใช้ปัญญาว่าการกรองไตรตรอง บ่แม่นเข้าหามแล้วก็ฟังโจโลอันนี้เป็นคนโง่นะ ปิดหูปิดตาจ้องเจ้าของ ทั้งที่เฮาควรจะรู้ในสิ่งที่ควรจะรู้นะ แต่ว่าจะเชื่อหรือบ่เชื่อมันอยู่ในจิตใจของเฮาถ้าเฮาการกรอง ให้ดีแล้วนะ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่า ดูก่อนสารีบุตรนะอย่างที่หลวงพ่อได้บอก ที่เฮาเว้าไปนี่ที่เฮากล่าวไปนี่เฮาตรัสไปนี่เฮาพูดไปนี่เธอเชื่อไหม พระสารีบุตรยังว่าท่านเชื่อพระเจ้าข้านะ เป็นอย่างบ่เชื่อพระสงฆ์ทั้งหลายกับคนทั้งหลายบทพุทธบริษัททั้งหลายก็ฮือฮากันว่าพระสารีบุตรหัวดื้อหัวลันหัวแข็ง บ่ยอมฟังกระทั่งพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าถามทำไมล่ะสารีบุตรเธอจึงบ่เชื่อล่ะเพราะขาพระองค์ยังบ่ได้นำไปปฏิบัติ ขาพระองค์ยังบ่ได้นำ ไปการกรองไตรตรอง ทีถ่วน แล้วก็นำไปปฏิบัติเบิ่งว่าเป็นผลจังไหนที่พระพุทธองค์ตรัสไปนี่พูดไปนี่มันแมนบ่ ในเมื่อขาพระองค์นำไปปฏิบัติแล้วเห็นผลจังไหน ขาพระองค์จะกราบทูลเมื่อภายหลังพระเจ้าข้านะ นี่แหละให้พวกเฮาฟังเอาไว้ค่ำนี้นะ เฮาจะฟังไผก็ตาม จะฟังผู้ใหญ่ผู้น้อยมากก็ตามนักการเมืองผู้ใดก็ตาม ระดับใดก็ตามศาสนาคณาจารย์ใดก็ตาม ศาสนาจารย์มหาวิทยาลัยไหนก็ตามนะ พ่อเฮาฟังอะไรเฮาอย่าพึ่งเชื่อตั้งความสงสัยไว้ก่อน มันเป็นไปได้ไหมที่พูดขึ้นมาเนี่ย จากนั้นเฮาก็ติดตาม เมื่อติดตามแล้วเฮาจะฮู้ได้ ว่าอันนี้กล่าวผิดอันนี้กล่าวถูกอันนี้กล่าวถูกต้อง เป็นธรรม นำประวัติศาสตร์ออกมาบริเบิง นำประวัติศาสตร์ที่เฮาได้ผ่านมาเปรียบเทียบเบิง มันเป็นไปได้บ่ในเรื่องที่เขากล่าวเขาพูดเนี่ย ถ้าเขาว่าเบิงแล้วมันเป็นไปไม่ได้ อย่างเนี่ยนะ อย่าง ระบบคอมมิวนิสต์บางประเทศ อย่างสตาลิน เขาก็ดูถูกอย่างสุดๆนะเพราะว่าไปบ่ได้นะลักษณะนั้นนะ อันนี้ก็คือกันประชาธิปไตยขนาดใด อันนี้เขาก็ต้องฟังอีกคือกัน เพราะนั้นวิชาในโลกความคิดเห็นในโลกเนี่ย มันบ่สิ้นสุดอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งมันต้องมีเหตุมีผลบางที่ก็มีเหตุมีผลในยุคนั้นๆปัจจุบันนั้นๆเหตุการณ์นั้นๆเดือนปีพศนั้นๆแต่พอผ่านไปแล้วก็ล่าสมัยไป ก็ บ่จำเป็น ในเรื่องที่มันเกิดขึ้นในยุคนั้น นี่แหละมันเป็นยุคเป็นสมัยขึ้นกันนะลูกหลานนะมันล่าสมัยขึ้นกันนะ การเป็นอยู่ของพวกเฮา อย่างเข้าพวกเฮา ยุคนี้ก็ฮิตขึ้นมาตัดผมทรงนี่ พ่อต่อไหมพอต่อไปไพ่ภาคนาก็พ่อเห็นตัดผมทรงนั้นเฮาก็หัวเราะหน่อย เฮ็ดอย่างเฮ็ด พ่อปันกระโปงหมกเผาครอบหัวนะโอ้เฮ็ดได้เนาะนะนี่แหละ มันยุคไผ่ยุคมั่นคือกัน เพราะนั้นเรื่องโลกมันเปลี่ยนแปลง ถึงจะเปลี่ยนแปลงก็ตาม เรื่องด้านวัตถุนะแต่ว่าด้านจิตใจเนี่ยสำคัญกว่าได้ท่าน ให้เปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจให้ความคิดจุดนี้แหละที่พระพุทธเจ้าเพิ่นให้ความสำคัญ แต่ความคิดนี่ก็บ่แม่นความคิดของพระพุทธเจ้าอีกท่าน บ่แม่นความคิดของเฮานะบ่แม่นของเราตถาคตนะ เฮาเป็นผู้ตรัสรู้พระธรรมพระธรรมเนี่ยเป็นมา ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ <coughs> ตั้งแต่ <coughs> ไหนแต่ไร ก่อนเราจะตรัสรู้มามีพระพุทธเจ้าเป็นหลายเป็นหมื่นเป็นแสนองค์ ที่เป็นตระกูลของพุทธะเป็นเชื้อสายของพุทธะ เมื่อนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าองค์กรได้ตรัสรู้พระองค์ก็ ปฏิบัติตนอย่างพระพุทธเจ้าองค์กรผ้าดำเนินมา พอมาหงองค์นี้องค์นี้ก็มองไปหาองค์ที่แล้วพอเพิ่นมีญาณทัศนะเนี่ย เป็นความรู้ฌานญาณทัศนะ มองดูอดีต ปุเพในว่าสานุสติญาณระลึกชาติพ้นหลัง ระลึกดูพระพุทธเจ้าองค์กรเพิ่นผ้าเฮ็ดจังได พระพุทธเจ้าองค์นี้เดินตามแนวแถวของพุทธะ เมื่อได้ตรัสรู้แล้ว ควรจะตั้ง อัครสาวกข้างขวา จังใดข้างซ้ายจังใดพุทธอุปถากจังใด สาวกสาวิกาที่เป็นอสิติมหาสาวก ที่ได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลที่ตั้งแบบไร เพิ่นก็มองดูตามแนวแถวของพุทธะในอดีต เพราะนั้นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย บ่แม่นของพุทธะนะมันเป็นของเก่าแก่มาแต่ดึกดำบรรพ์พุ่นนะ พระพุทธเจ้าเนาะเอสะธัมโมสนันตโนพระธรรมเนี่ยเป็นของเก่าเป็นของประจำโลก แต่ยุคใดสมัยใดคนโง่เง่าเตาตุน คนบ่เชื่อกันคนบ่เชื่อ ในหลักธรรมคำสอนธรรมคำสอนก็หมดไป คันมีผู้ใดขึ้นมาฟื้นฟูขึ้นมาเองไปค้นคว้าศึกษาใดในหลักธรรมนี่ คนทั้งหลายกันเชื่อฟังอีกปฏิบัติตามอีก แต่สำเร็จมรรคสำเร็จผลเป็นพระอริยบุคคล พระโสดาสกทาคานาคาอรหันต์ต่อไป นี่แหละ อันนี้ก็คือหลักธรรมคำสอนสรุปแล้วก็คือต้องได้รับการศึกษานะ เอาศึกษา การได้ยินได้ฟัง ผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่บ่ได้ยินได้ฟัง สิ่งไหนที่เคยได้ยินได้ฟังแล้วบ่เข้าใจก็จะเข้าใจสิ่งนั้นชัด บรรเทาความสงสัยเสียใดทำความเห็นให้ถูกต้องได้ เมื่อเฮาได้ฟังหลักเหตุผลจิตใจของเฮาก็ได้รับความสงบได้รับความผ่องใสในการศึกษา สุตตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟังจินตามยปัญญาปัญญาจะเกิดจากกินจานกินจินตนาการทบทวนสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมันมีเหตุผลมากน้อยแค่ไหน ภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากการภาวนา ทำจิตใจให้นิ่งจิตใจให้สงบจากนั้นก็นำมาการกรองไตรตรองเหตุและผล เกิดปัญญาที่แท้จริงนี่แหละ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวหลายแง่หลายมุมหลายชั้นหลายเชิง หลายแนว วาทะหรือว่าหลายแนวความคิด ให้พวกเขาได้ศึกษา เพราะนั้นสรุปแล้วก็คืออย่าไปเชื่อคนง่าย อย่าไปซื้ออย่าไปบก อย่าไปคิดบ่เชื่อคน บ่เชื่อคนจะไรก็บ่ดีเชื่อคนง่ายก็บ่ดี เชื่อบุคคลที่ควรเชื่อนะ ในเมื่อเรากลั่นกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลแล้วมีเหตุผล เราต้องยอมรับเชื่อนะ ถ้าหากว่าฟังเบิ่งแล้วนะ <laughs> เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น อันนั้นต้องฟังไว้นะลูกหลานศรัทธาญาติโยมคู่มือเนี่ยมัน สื่อต่างๆมันมีมากมายโซเชียลเว้นทุบ YouTube บ่จักสื่อใดจะสื่อใด ในโลกเนี่ย บางทีก็เป็นส่วนตัวก็มีแสดงความคิดเห็น บางที่กันนั่นให้พวกเขาฟังไม่ไว้หมดทุกคนน่ะ แต่เมื่อเขาฟังแล้ว มีเหตุมีผลก็นำมาประพฤติปฏิบัติ ถ้าว่าหลวงพ่อพูดไปคือกัน หลวงพ่ออ้างเหตุผลให้ลูกหลานศรัทธาญาติโยมฟัง ลูกหลานทั้งลูกหลานศรัทธาญาติโยมก็ เมื่อได้ฟังกัน แล้วก็ไปค้นคว้าในพระไตรปิฎกอีกนะค้นคว้าศึกษาในพระธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีก พ่อแม่ครูบาอาจารย์บางท่านบางคนก็ชอบทั้งอภินิหารชอบนั่น เฮาก็จะเฝ้า ปงใจอย่าเฝ้าเชื่อในจุดนั้นจนมากจนเกินไปจนหลงหรอกขังไข่ไหลลงกระบแมน เฮาก็ต้องยึด พระไตรปิฎก ให้อ่าน สำหรับพระไตรปิฎก สำหรับประชาชน ให้พวกเฮาอ่าน เล่มหน่อยอ่านเล่มใหญ่ศึกษาเบิ่ง ขั้นศึกษาเบิ่งแล้วมันไปตามแนวแถวที่ พระพุทธเจ้าที่เพิ่นได้ตรัสเพิ่นได้ว่างไว้แล้ว นั่นแหละเฮาก็ต้อง ถึงจะบ่เชื่อในจุดนั้นเฮาก็ต้องฟังบังศึกษาไปอีกให้ละเอียดถี่ถ้วนนะ นี่แหละอันนี้ก็คือการศึกษาเพราะเฮา เกิดมาสุดท้ายภายหลัง ถ้าเฮาเกิดในครั้งพระพุทธเจ้าแล้วก็ฟังแต่พระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นเพิ่นตรัสจังไดเพิ่นเว้าจังได เฮาก็ได้ฟังธรรมเทศนาของเพิ่นแต่มาถึงยุคนี้สมัยนี้ ก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่านหลายองค์ พูดกล่าวอย่างให้ฟังเฮาก็ต้อง เปรียบเทียบเทียบเคียงกับพระไตรปิฎก ไปแนวแถวพระไตรปิฎกเพิ่นแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวบ่ หรือว่าการพูดเอาความเห็นของเอาความคิดของตัวเอง ความคิดของตัวเองนะเป็นอย่างไร โดยมากเป็นปุถุชนเป็นผู้มีกิเลส รับหูรับตาว่าไปก็มีนี่แหละสิ่งเรานี่เขาก็ต้องฟังมัดนะลูกหลาน สรุปแล้วก็คือ หลวงพ่อบอกว่าบ่ให้เชื่อคนง่าย ให้ฟังไว้ หนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนโบราณเพิ่นว่าไว้แล้วนะ อันนี้คือการ พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าตายแล้วเกิดนะบ่แม่นบ่สูญนะตายแล้วเกิดนะ อันนี้เขาก็ต้องศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วนมากๆเพราะว่าวิถีชีวิตของเฮา คันว่าเฮา บ่ได้เชื่อว่าตายแล้วเกิด มีแต่ภพนี้ชาตินี้คณะนี้มีแต่หาอยู่หากินใส่ปากใส่ท้อง พอเสียแล้วก็ตายตายแล้วมันบ่สูญบัดนี้ตายแล้วบัดนี้ เฮาบ่มีสมบัติยังติดตัวไปเลยในสัมปรายกภพ เพราะอะไรเพราะบ่ได้เตรียมการบ่ได้เตรียม พร้อมไว้ แต่ว่าเฮาเตรียมพร้อมไว้ ในจิตในใจเฮาเตรียมพร้อมไว้ เฮาคิดว่าโอ้เถอะ เฮาเชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อพระธรรมคำสอนเชื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเฮาไว้ก่อน พนคือจะบ่ต้มบ่ตัวบ่ตุนเฮาดอก เฮาเฮ็ดไปที่เฮาปฏิบัติมาเฮาก็ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขทางด้านจิตใจของเฮาอยู่ เฮาก็บ่แม่นสิ เดือดร้อน ทุกอกทุกใจที่เฮาประพฤติปฏิบัติศีลธรรม ก็ร่มเย็นเป็นสุขผู้อยู่เกี่ยวของกับเฮาก็ ร่มเย็นเป็นสุขเพราะเฮาบ่คิดฆ่าเขา บ่คิดขโมยเขา เคารพในสิทธิสามีภรรยาผู้อื่นของเขา บ่ขี้โต๊ะบ่ขี้ตัวบ่ต้มตุ๋นบ่หลอกลวงผู้อื่นเขา บ่กินเหล้าบ่ให้ขาดสติของมึนเมา ขั้นชายาฟิน ของที่ขัด ของที่ทำให้ขาดสติเฮาก็งดอยู่แล้วนะ สรุปแล้วก็คือเฮาอยู่ในศีลธรรม ในเมื่ออยู่ในศีลธรรมคนอื่นเดือดร้อนไหม ไม่เดือดร้อนมีแต่ลมเย็นเป็นสุขถ้าว่าคนประเภทจังสั้น อยู่ในชุมชนมากๆนะ ชุมชนกลุ่มนั้นก็มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนะ แต่หาว่าตรงข้ามนะ มีแต่คิดจะฆ่ากันมีแต่คิดขโมยกัน มีแต่ละลาบละล่วงในสามีภรรยาของผู้อื่น เผลอบ่ได้ แล้วก็ กี่ตัวต้มตุ๋นหลอกลวงผู้อื่นเขาอีกกินเหล้าหัว ล่าน้ำขาดสติอีกพวกเฮาคิดดูสิว่า ยุคนั้นสมัยนั้นที่เฮาไปเกิดนะ เฮาจะหาความสงบสุขได้ไหมมีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายนะหาความสงบสุขบ่ได้ เพราะอะไรเพราะคนขาด ศีลธรรมจริยธรรมที่ดีนะเพราะฉะนั้นเรื่องศีลธรรมเนี่ย บ่ทำให้ผู้ใดเดือดร้อนนะลูกหลานนะมีแต่ความทำให้ร่มเย็นเป็นสุขการอยู่ด้วยกันมากหน่อย ถ้าว่าขาดศีลธรรมตอนนั้นแหละทำให้โลกทั้งโลกเดือดร้อนวุ่นวายไปทุกหัวละแห่ง นี่แหละให้พวกเข้าศึกษาเพราะธรรมะบ่แม่น เป็นเครื่องสังหารโลกนะธรรมะเนี่ยเป็นเครื่องเชิดชูบูชา ทำให้โลกทั้งโลกอยู่ด้วยกันร่มเย็นเป็นสุขเกื้อกูลหนุนกันธรรมะนะ หลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ อันนี้พวกเราฟังเอาไว้นะ ตอนนี้ไปหลวงพ่อบอกเป็นภาษาบ้านเฮามาเนี่ยเพื่อฟังง่ายๆตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรและพรน้ำบัดนี้เนอะ สัพพะโร คาวินิมุตโต สัพพะ
สันตาภวัติโต สัพพเวรมติกันโต เนบุโต จตุวังภวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลายุโนภราโดที
โร
วันนาโดปฏิภาณโด
สุขัสสะดาตเมธาวีสุขังโสอธิคัจติ อายุงดัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโด ดีทายุยาสวาโหติ ยาทายาทุปปัจจติติภวตุสัพพมังกะลัง
ราคันตุสัพพเดวตา
สัมมาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเดวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปัตโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา